คุณหนูค่ะ ที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 5ค่ะ บ้านนนทรินค่ะ การโรงเรียนบ้านนนแคนค่ะ ค่ะท่านพิมผานนะคะโรงเรียนบ้านป่าตาวค่ะ สมรวามสิงห์ค่ะ ค่ะและก็คุณเป็นคณะกรรมการนะคะกองทุนหมู่บ้านคำตาวค่ะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตาวค่ะ
ครับผมนายเดชาสมาทาน ประธานชมรมเสือเดชอุดมครับ ก็เป็น วัตถุประสงค์ของชมรมเราอยู่แล้วครับส่วนมากก็ แล้วก็ท่านรองศักดา เลขา วีระครับซึ่งที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่ว่า จัดงานนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็คงจะมาอีกแถวๆนี้นะครับผมเพราะว่ามันเสนอไปว่าหลายนะครับเพราะว่า
นะคะเสือเดชอุดมนะคะเจ้าของเรือนรักวิลเลจนะคะรีสอร์ทและก็ร้านสูตรไฮโซเป็นอย่างสูงค่ะรับค่ะรับสองมือครับ เป็นนักเรียน
ก็คือครูจันเพ็ญศรีสมุทรนะครับ ก็ต้องขออะไรทุกท่าน
พิทักษ์นะคะข้าราชการบำนาญครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเดชอุดมนะคะซึ่งท่านเป็นเลขานุการชมรมจักรยานเสือเดชอุดม
สองเครื่องนะครับ เครื่องที่หนึ่งที่ท่าน คุณลุงนิคมนะครับเป็นผู้มอบนะครับ ครับ สองเครื่อง สองเครื่องนะครับ ท่านอยู่ในแวดวงการศึกษาตั้ง
กิจกรรมนะคะที่ชมรมเสือเด็กดมนะคะมาวันนี้นะคะ รู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มองเห็นโรงเรียนเล็กนะคะ เล็กๆในป่าใหญ่มากเลยค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กสุดในตำบลเลยนะคะขอบคุณค่ะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองและดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ประสบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ